เล่าปี่ได้สั่งให้กวนอูไปยึดเมืองเตียงสา กวนอูเดินทางไปยึดเมืองเตียงสาในครั้งนั้น ก็มีฮองตงได้ออกมาสู้รบประมือกับกวนอู มีความเก่งกาจทั้งคู่ สู้กันตั้งแต่เช้าจดเย็น กวนอูได้ลั่นวาจาไว้ว่าข้าจะไม่ฆ่าเด็กและจะไม่ฆ่าคนแก่ จนทำให้กวนอูเนี่ยได้มีโอกาสที่จะฆ่าฮองตง เนื่องจากว่าม้าของฮองตงเนี่ยอ่อนล้าสู้ม้าของกวนอูไม่ได้ ดาบที่อยู่ในมือของฮองตงเนี่ยหลุดจากมือเนื่องจากว่าขาม้าอ่อนแรง กวนอูเนี่ยไม่ลงดาบสังหารฮองตง เนื่องจากว่าได้ลั่นวาจาไว้ทำให้ฮองตงเนี่ยรอดในครั้งนั้นและกลับเมืองเพื่อจะมาสู้ในวันถัดไป ฮันเหียนซึ่งเป็นเจ้าเมืองเตียงสาเนี่ยได้บ่นกับฮองตงว่าท่านเก่งธนูแต่ทำไมท่านไม่ใช้ธนูสังหารกวนอู ในวันถัดไปเนี่ยฮองตงก็ได้ใช้ธนูมาจริงๆ ยิงครั้งแรกทำให้กวนอูเนี่ยตกใจว่าเฮ้ยเอ็งทำอะไรวะเนี่ยฮะยิงสายเปล่า ยิงครั้งที่สองก็ยิงสายเปล่าอีก กวนอูก็เริ่มรู้สึกไม่กลัวละก็เลยวิ่งม้าเดินม้าเข้ามาที่จะสังหารฮองตง แต่หารู้ไหมว่าฮองตงมีการใช้ธนูอย่างเชี่ยวชาญมาก ฮองตงยิงธนูออกไปจนไปโดนพู่ของกวนอูทำให้หมวกของกวนอูหลุดออกจากศีรษะทำให้กวนอูรู้ว่าจริงๆแล้วฮองตงเนี่ยจะสังหารตนเองก็ได้ แต่ฮองตงไม่สังหาร กวนอูเลยถอยออกมาทำให้วันนั้นเนี่ยฮองตงก็กลับเข้าไปในเมือง เจ้าเมืองเตียงสามีความโกรธอย่างมากว่าทำไมมีโอกาสที่จะฆ่ากวนอู แต่ไม่ทำจึงสั่งให้ประหารฮองตงเนื่องจากว่าเอาใจออกห่าง ประชาชนแล้วก็ทหารหลายๆคนก็ได้คัดค้านว่าขอไว้ชีวิตฮองตงไว้เถอะฮองตงเนี่ยได้ทำนุบำรุงช่วยเหลือท่านเจ้าเมืองมาก็เยอะไว้ชีวิตฮองตงเถอะแต่ฮันเหียนด้วยความที่โกรธก็ได้สั่งการสังหารฮองตงต่อฮองตงเนี่ยได้ถูกแก้มัดโดยอุยเอียนและอุยเอียนได้นำมีดไปตัดคอฮันเหียนทิ้งและเปิดเมืองสวามิภักดิ์แก่กวนอู เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้รู้ว่าอุยเอียนเป็นคนแบบไหน